สวัสดีตอนเช้าค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ ตอนนี้ต๋ำหวายเจ้าเนี่ย ต๋ำหวายเจ้า ใผอยากกิ๋นต๋ำหวาย อันนี้หวายขมนะ บ่ใจ้หวายฝาดนะ เดี๋ยวเฮามีมะเขือหำม้าตวยเนาะ มะเขือหำม้า ใผฮู้จักของ <laughs> เนี่ย แล้วเจอกั๋นต๋อน ต๋อนนี้เฮาเอาไปเผาก่อนเนาะ เอาไปเผาค่ะ คุณตาจะเผา สวัสดีครับ คุณตา ตลาดสวัสดีครับ ตลาดเผามะเขือ อ๋อ เผาแล้วละกะ ฝั่งปู๊นเผาเต๊อะ ตลาดเผามะเขือหำม้า นะ ระหว่างตี้รอต๋ำนะ ระหว่างตี้รอนะ ระหว่างตี้รอไอ้หวายสุก เฮาก็มาต้มข้าวหื้อแม่เป็งดีกว่า เจอกั๋น ต้มข้าว ต้มข้าว ว้าว ต้มข้าวหื้อยายก่อน ต้มข้าวให้ยายนะคะ ต้มข้าวหื้อยายก่อน ลง ใส่คนอร์ไปกึ่งหน้อยนึ่ง อุ้ย ร้อน เดี๋ยวเรามาสับหมูกันค่ะ ระหว่างที่รอนะคะ เตรียมของไปกรุงเทพฯ นะ มีพริกแดงนะ มีหมากแคนนะ หมากแคนใส่แบบนี้เลย หมากแคนใส่แบบนี้เลยนะเจ้า ใส่แบบนี้ มีมะขาม มีมะเขือส้มเมืองด้วยนะ มะเขือส้มเมือง จะแตกต่างจากมะเขือส้มเนี่ย หันก่อ มันจะแตกต่างกั๋น เพราะว่าลูกเยียะ มันจะเป๋นลูกตะปุ่มตะปำ มันจะเป๋นมะเขือส้มตี้แบบ มันเป๋นพันธุ์เฉพาะของมัน จะมีรสเปรี้ยวๆ นะ เวลาเอาไปต๋ำส้มแล้วมันจะมีรสชาติเปรี้ยว โอเคเลย แล้วแบบมันจะมีเอกลักษณ์เป๋นของมันเองเลยนะ มะเขือส้มอันนี้นะ จะมีเฉพาะภาคเหนือนะ บ่แน่ใจ๋ว่าภาคอื่นมีก่อนะ บ่แน่ใจ๋ว่าภาคอื่นมีก่อ มีมะขาม สำคัญ ไก่ยีเจ้า ไก่ยี ไก่ยีนะ ไก่ยี อะหยัง ใผฮู้จักของส้มจี๊น ส้มจี๊น มีกะหล่ำ มีมะนาวนะ แล้วก็ กิ่งไม้ <laughs> สะค้าน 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 เอาใส่ไหม ให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยซะหน่อย แล้วก็ผักกาดจ้อนบ้านเฮานะ ใส่ผักชีแห แก๋งใส่ผักชีแห แล้วก็ ขอบอกว่าหอมป้อมบ้านเฮา มัดอย่างคือเด้อ มัดคือขนาดแหละ คือหอมป้อมบ้านเฮานะ ไป เราไปสับหมูกันดีกว่า มา เรามาสับหมูกันก่อน เสียงตี้ได้ยินอยู่นี่คือ เสียงเครื่องซักผ้าเด้อ ไป เราเจอกันตอนที่สับหมูเสร็จแล้วนะคะ เราก็ตุ๊บฮากผักชีแล้วก็เอากระเทียมใส่ไปเลย ตามเลย ปกติก็จะโขลกเนาะ แต่ตอนนี้เฮามาลาบเลย ลาบด้วยกันเนี่ย สับไม่ต้องละเอียดนะคะ สับไม่ต้องละเอียด เอาพอให้มันแบบ มันได้เคี้ยวบ้างอะ เอาเลยนะ เราไปดูที่หม้อเลยดีกว่าไป เดี๋ยวเราเอาอะไรใส่บ้างนะคะ แป๊บนึง อันนี้คือขึ้นฉ่ายกับต้นหอมนะคะ ขึ้นหอมกับขึ้นฉ่าย ค่ะ ตอนนี้เดือดแล้วนะคะ เราก็มาใส่ข้าวค่ะ ใส่ข้าว เราจะต้มข้าวนะคะ ใส่ข้าวก่อน แม่หุงข้าวก้นหม้อไฟไหม้มาเลย นะคะ เราก็เฉพาะที่มันกินได้อะนะ ไฟไหม้เราก็ทิ้งไป เอาให้ไก่ไป เอาให้นกไปเนาะ ไก่นกนกไก่ เสียงอาจจะรบกวนหน่อยค่ะเพราะเครื่องซักผ้ากำลังทำงานนะคะ เอาพอละแค่นี้ละ เดี๋ยวเราเอาเนื้อเอาหมูมาใส่ ใส่ไปเลยนะคะ ใส่ไปเลยหมู เราไม่ต้องทำเป็นลูกชิ้นก็ได้ ไม่ต้องทำเป็นลูกชิ้นนะคะ ใส่ไปเลย ต้มไปด้วยกันเลย หอมนิดก็หอม เดี๋ยวรอน้ำเดือดแป๊บหนึ่งใส่เกลือใส่อะไรก็เรียบร้อยแล้วค่ะ แบบ เราต้มแบบไม่ได้ใส่อะไรเยอะแยะ ระหว่างที่รอเช็ดไปด้วยก็ได้
เอาไปแย่เนอะย่ำเนอะ
เผามะเขือยังเหรอ
เอาไปแย่เนอะพอจะไปเขือไก่ก่อน
มะเขือ
โหลผมไปเก็บใส่หึงบอก อยู่ทั้งวันผมไปเก็บ เล่นไก่นี่หมดวันเอาละ
นะ เมื่อกี้เราไปดูระหว่างไปดูนะ ใส่เกลือนิดนึง เกลือ หยิบกำมือนะเกลือ นี่ก็ได้ มันต้องอร่อยแน่นอน เครื่องปรุงเราใส่ไม่เยอะนะ น้ำมันหอยนิดนึงพอ ไม่ใส่ไม่เยอะ น้ำมันหอย เราไม่ใส่อะไรเยอะแยะไม่ดัดปรุงไม่ดัดแปลงอะไรเยอะแยะนะ น้ำมันหอยนิดนึงพอละ พอละ ขึ้นช่ายที่เราหั่นไว้เมื่อกี้นะเอามาใส่ ว้าว ชิมก่อนนะคะชิมก่อนเดือดละ ชิมก่อนนะ อร่อย ชิมนิดนึง นะเรามาชิมกัน อร่อย เมื่อกี้ใส่ขนมไปนิดนึงนะ พอแล้วเราไม่ต้องใส่อะไรแล้วไม่ต้องปรุงอะไรแล้วเนาะ โอเคละ ต้มข้าวให้ยายปิง ไปเดี๋ยวเราเจอกันตอนที่เราไปตำหวายนะหวายขม สุกแล้วนะคะปิดแก๊สได้เลยค่ะ ปิดแก๊สได้เลยโอเค ตำหวายนะ ตำหวายนะ สิ่งสำคัญอย่าลืมข่านะ เพราะว่าเฮาจะต้องใส่ข่าตวย ใส่ข่ามะแขว่นหอมนะ เพื่อหื้อตำหวายเนี่ยมันมีรสชาติ แล้วก็มีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์นะ บางคนอาจจะตำหวายแล้วตำแบบ ตำบ่เหมือนจาวบ้านน่ะ แต่บ้านออย อันนี้สูตรป้อนะ สูตรออยเองนะ แล้วก็เฮาก็ตำมะแขว่น บ่ต้องใส่หลายนะ คนละขวดกับที่เอาไปนะจ๊ะ คนละขวดกับที่เอาไปนะ มะแขว่นน่ะ เฮาก็จะเอาใส่มะแขว่นเนี่ย มะแขว่นนี่จะเป็นดีนะ เนี่ยรสชาติมะแขว่น ก็คือพริกเสฉวนคล้ายๆ กั๋น แต่ว่าบ่แน่ใจ๋ว่าอันเดียวกั๋นก่อนะ เฮาก็จะตำมะแขว่นกั๋น ตำข่า ตำข่า ตำมะแขว่น แล้วก็ตำกระเทียมนะ แต่จริงๆ อยากใส่ไอ้กระเทียม กระเทียมบ้านเฮาอะ กระเทียมไทยอะ กระเทียมไทยนะ ใส่กระเทียมไทย แต่ไม่ต้องใส่เยอะหรอก ไม่ต้องใส่เยอะหรอก ใส่นิดหน่อยพอ เสียงตัดหญ้า ตัดหญ้า อีกสักพักหนึ่งเราก็ได้ไปเจอกันที่ก๋างต้งก๋างนาแล้วเนาะ ตำเลยเจ้า อ่ะ เสร็จแล้วนะคะ ต่อจากนี้ตำละเอียดเลยนะคะ ตำละเอียดแบบนี้เลยนะ เห็นไหม ตำละเอียดแบบนี้เลยนะ แล้วก็พริกใส่เลย พริกใส่เลย เอาเปลือกออกนิดนึง มันติดแน่นเลย ออกไม่ได้ อ่ะ ไม่เป็นไร ใส่ไป ตำมะแขว่น ตำหอมนะ ตำข่า เสร็จแล้ว เฮาก็เอาเกลือใส่ให้หน่อยอะ เกลือนิดนึง เกลือนิดนึง อ่ะ แล้วก็ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อยนะ แต่อันเนี้ยบ่ค่อยใส่หลาย พอละ แค่นี้ เยอะแล้วนะคะ ตำต่อ เสร็จแล้วเฮาก็เอานี่ใส่หวายเนี่ย หวายใส่แล้วนะคะ เอาหวายใส่แล้ว พอ มันแก่แล้วก็เอาออก เราไม่เอาใส่ต่อเนาะ แก่ไหม แก่นะคะ เอาใส่ไป พอละ หาดูข้างในใช้ได้ไหม ใช้ได้ เราก็เอาข้างใน ใส่ขยะไปเลยนะคะ ขยะข้างๆ หวายเนี่ย หวายบ้านปางซาน ปี้น้องบ้านปางซานเปิ้นเอามาหื้อ บ้านเฮาบ่ค่อยได้ปลูกหวายกั๋นนะ แล้วก็ตำต่ออีกนิดนึง เดี๋ยวเราก็ใส่มะเขือนะ มาเจอกันตอนที่เราตำ ถึงตอนนี้เรามาใส่มะเขือแล้วนะคะ มะเขือที่เราปอกเสร็จแล้วนะ โอ้โห อะไรจะขนาดนั้น อ่ะ ใส่มะเขือที่เราปอก มะเขือกับหวายมันจะ อันนี้เป๋นหวายขมนะ มันก็เลยแบบออกจากขมๆ เฮาก็เลยตัดความขมโดยการใส่มะเขือลงไปเนาะ ไป ตำต่ออีกนิดนึง เสร็จแล้วใส่ต้นหอมผักชีก็เสร็จแล้วเนาะ อ่ะ ตอนนี้เราก็ใส่ต้นหอมผักชีนะคะ เรามาใส่ต้นหอมผักชีกันนะคะ ต้นหอมผักชีใส่เยอะๆ เลย ใส่เยอะๆ เลยนะคะ เขาบอกว่าต้นหอมผักชีที่น่านน่ะ เยอะมากนะ เยอะมาก เราก็เลยใส่เยอะนะคะ มันก็จะได้หอม เป็นน้ำพริกที่ใส่ต้นหอมผักชีไปด้วย มันเป๋นต๋ำหวาย บ่ใจ้ต๋ำน้ำพริกเนาะ แต่เขาบอกว่าเผ็ด เผ็ดขนาดเลย นะ เสียงอะ เสียงที่รบกวนอยู่นี้คือเสียงตัดต่อเฟืองนะคะ ตัดต่อเฟืองต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะ ตัดต่อเฟืองชิมดูก่อน เกลืออย่างนี้นะ โรยเกลืออีกนิดนึง โอเค เดี๋ยวเราเจอกันตอนกินสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะนะมานั่งกินข้าวกันเจ้ามา อันนี้คือตำหวาย ตำหวายตะกี้นี่ ข้าวต้มยายเป็ง ข้าวต้มยายเป็งไข่ต้มไข่ต้ม ไข่ต้มโรยเกลือเขาบอกกินอย่างไรอะเนาะ เดี๋ยวไข่ต้มโรยเกลือเดี๋ยวเอาจอนมานั่นกัน สวัสดีปีใหม่ทุกท่านทุกคน โอเค สักสี่สักห้า นี่แหละกินแบบนี้แหละ สวัสดีหำรอบหนึ่งเจ้า มากินข้าวด้วยกัน ข้าวเจ้า กินตอนกี่โมง8 โมงไปกินข้าวเจ้าตอน8 โมงไปปอละหมอ
ลำ
พระจริง เอาไม่กี่เลยเลยหน่อย
หยังมาจี
เพราะมากเกลือ ไหน โฆษณาไม่เข้านะคะโฆษณาไม่เข้า ล้ำอยู่ คือชู้ของมัน น้ำจะไปเอาไก่ก่อน แม่บอกไปเอาไก่ น้ำก็ดีไปหั่น เดี๋ยวเป็งไปเข้าห้องน้ำเดี๋ยวขอมา
แม่กินลูกจิ้นบูดนะพวกมันเจ็บต้อง
มาแล้วมาแล้วเนี่ยแม่
ว่ากินลูกจิ้นบูดนะพวก
เนี่ย กินข้าวอ่ะ ไป เจ้าเอ๋ยอ่ะ สวัสดีค่ะเอ้ยฟ้าใส
สวัสดีค่ะ
มาเข้ากล้องเข้ากล้องเข้ากล้อง
เอ๊ะ
มา
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
เอากล้องกับไปออก
ฟ้าใสเข้ากล้อง
เอากล้องไปออก
เดี๋ยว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 
ปุ่นปุ่นปุ่น
ลืมปุ่นปุ่นกล้องปุ่นบ๊ายบา
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
หนังเฝ้าอ่ะ มอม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  ค่ะเจ็ดโมง อ้าวมาสู้7 โมง
อย่างเน็บอะ
แม่เนี่ย
กินลูกจิ้นนั่น ต้องเนาะแต่มันบูดทั้งคืนหลายวันเนาะ
ปลาทออันนี้เอาไปทางใดนะเจ้าอ๋อ
ไปกรุงเทพป่ะ
จะไปกรุงเทพ ไปแล้วเนี่ย
ไม่ได้แมลง
อืม แล้ว
โอ้ยไอ้สิแม่เจี๊ยบมา
ขนาดนักตุนกับตุน
มาใส่กินข้าวต้มเหรอ
เฮ้ยมันกินละ เอาไว้ไม่ต้อง
ได้ก่อนกี่ตัว
ไว้ปล่อยลงแล้วฮะไว้อยู่มีแล้วเร็วไปเร็ว
มาใส่กินข้าวต้มไหม
น่าโตแมง
นี่ยิงก็นกนั่นนะ
เดี๋ยวได้มาขายโต
ข้าวต้มยายเป็งเข้าไปเป็นหน่อย น้ำเดือดตก
จับสิ แม่กินละกินลูกจิ้นกินอย่ามาต้องดีเจ้ากินข้าวโพด โห กิน
ทำไมมันรวดเร็วทันใจขนาดนั้นเพิ่งกินแบบกี้เนี่ยหูหูหนเลย
ใช่แหละลูกจิ้นมันอยู่ในตู้มาแอนกินสองแกนน่ะ
อืม
ใส่ต่อตรง
อ่ะเจ็บคอ เจ็บเหงือก เก็ตหมู ให้หมูก่อน
ว่าปอลบมงเหรอกะ ว่าปอลบเหรอกะ อ้าว
ปล่อยเสียละ
อีรู้มันเนี่ย มันบ่แควนเนี่ย มันให้น่ะ ปูจันมาแรงไปการตายในเป็นกันเอา มันแควนเนี่ย มันหาปลาจะอมจัดเหมือนแหละ
ไอ ปวดไอเหรอเกด
ปวดไอก็เกด ปวดไอก็เกดเอี้ย กูรัดมากินข้าว เปิ้นก็เอาเป็นเอาจัดเหมือนแหละ มันพอหน้าเนี่ย มันบ่ค่อยแควนเนี่ย พี่เถอะอ๋อ อู้กันตึงจังตึงจัง
บ๊ายบาย
สาวน้อย
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อฟ้าใสค่ะ
เออ บ๊ายบาย
หนูชื่อฟ้าใสค่ะ
บ๊ายบาย
แนะนำตัวแล้วก็บ๊ายบายเลย ไม่มีอะไรมาก
หนูชื่อฟ้าใสค่ะ
ชื่อฟ้าใสค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อฟ้าใสค่ะ บ๊ายบายเลย ไม่มีการแนะนำ อายุเท่าไหร่คะ
มันกำลังแรงจ้ะ นักแหละ มันบ่ค่อยแควนเปิ้น มันเพราะว่ามันได้เล่งมัน จะสีแต่เปิ้นได้เล่งมันเป็นวันแหละ ให้ดีก็แหงนหัวหน้า ให้ดีก็ไอเกต เปิ้นก็อุ้มอันนั้นน่ะ
ยายก็อยาก ยายก็อยาก สำหรับคลิปนี้นะคะ ฟ้าใสลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยิ้มหวาน
บ๊ายบาย